คงจำกันได้เนี่ย วันนี้อยู่ตรงหน้าสาวอุบลคนสวย คราวที่แล้วขอบพระคุณมากนะคะที่ไลฟ์ ไลฟ์ให้ ยอดวิวไป เก้าสิบกว่าเนี่ยสาวอุบลกำลัง เพิ่งมาถึงยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเนี่ยเห็นไหมเอ่อ ร้องเพลงสุดยอดเลยไม่เสียชื่อคนอุบลเป็นแหล่งที่มีนักร้อง เสียงไพเราะ ระดับ ดังระดับประเทศนี่ เป็นร้อยๆเหมือนกันถ้าเทียบแล้วก็ มีนักแต่งเพลงท่านหนึ่งซึ่งชื่อคือครูสลาคุณาวุฒิก็เป็นคนอุบลเหมือนกัน เดี๋ยวคราวหลังจะ ได้มีโอกาส ฟังเพลงสาวอุบลคนสวยนี่ อีกกำลัง เรียงโต๊ะใหญ่เลย เอ่อ สมเด็จเนี่ย เซียนสมเด็จตัวจริงคือบุคคลท่านนี้นะคะเดี๋ยวจะเอ่อเลื่อนไป อันนี้เผอิญวันนี้ มันคิดว่าคน มาจำหน่ายพระเครื่องในศูนย์พระเครื่องสายใต้ไม่มากก็เลยมาสายไม่มีที่นั่งเลยได้เข้ามานั่ง ข้างในศูนย์ ก็สบายเผอิญ เอ่อนั่งอยู่ตรงข้ามกับ ไก่ เอส ซี เปลี่ยนชื่อเป็นไก่ เอส ซี สามวันสองคืน เมื่อคราวที่แล้ว วันที่เก้ามกรานี่เหมือนกัน มานั่งเลยได้อานิสงส์ ได้ อานิสงส์คือเลี้ยงข้าวมันไก่ แล้วก็ รับประทานอร่อยมากก็ขอขอบพระคุณ ไก่ เอส ซี สามวันสองคืนที่ ได้ทานไก่ของร้านนี้นี่นี่นี่คนซีมาแล้วเดินหนีเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบุคคลซีตัวจริงเลยเนี่ยเดินเลี้ยวไปเลย เออชื่อ ชื่อวิชัย อ้าวเขาไม่ให้ไลฟ์สดให้เขาแล้วเออ อ่ะก็หมุนไปต่อเออ นี่ค่ะ แล้วก็ เลยไปทางนู้น พระเครื่องสาธุ ยศสาธุ นี่เขามีกิจการร้าน ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างใต้ สายเอ่อตรงชั้นล่างสุดอะ ที่สายใต้ ตรง เอ่อเป็นที่ขายตั๋ว ตั๋วรถ ที่ไปทาง ทาง จังหวัดต่างๆเกือบจะทั่วประเทศ ไปทางส่วนแต่ส่วนมากจะวิ่งสายใต้เยอะ นี่อันอันอันนี้อยู่ใน เขาเรียกว่าสายใต้ใหม่เป็นศูนย์พระเครื่องสายใต้ใหม่ เอ่อจะแนะนำ เอ่อพระเครื่องสาธุเจ้าของร้านเนี่ยนะ
ใส่ใต้มีนัดวันอังคาร
เป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยดีมาก ก็คือ พบ กันครั้งใดก็ ยกมือสวัสดีเป็นคนสุภาพเรียบร้อย ก็ถือว่า บุคลิกผ่าน ผ่านในระดับแล้วก็เอ่อพระ พระของ ในศูนย์พระเครื่องตรง พระเครื่องสาธุนี่เป็นส่วนมากจะเป็น พระ บูชา ดูก็ต้องแท้ทั้งหมดแหละ ถึงจะมาเข้าเช่าห้อง เช่าเป็นห้องอยู่ได้ ค่ะ วันนี้ขอจบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ